สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ V-log ของโฉแชร์โล วันนี้เราจะมาเดินเล่นกันที่งาน Commart นะครับผมไบเทคบางนาวันสุดท้ายหาเพื่อนๆน้องๆหน่อยคิดถึงคิดถึงคลิปนี้อาจจะลงแบบงานจบไปแล้วประมาณ <laughs> หนึ่งเดือนนะครับผมครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันเลยครับผม เราจะไม่ได้ไม่ไม่ได้มาดูโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรนะครับผมเพราะว่ามันวันสุดท้ายแล้วที่ผมมา นี่มาเดินดูบรรยากาศเฉยๆเดินดูป่าครับผมลุย คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ดีครับ กินอะไรดีพี่ กินอะไรดี กินอะไรดี
อะไรวะ
เอาดิสั่งดิ V-log ของโฉแชร์โล
เฮ้ยนึกว่าไม่ได้มา
มาดิแป๊บนึง
เห็น storyboard เห็น story ไม่น่าจะรอด
ปวดหัวไหม นี่ครับผมชาวแก๊ง
อย่า
น้องๆนู่นน่ะเดี๋ยวค่อยไปดูทีเดือนหน้า มาสองคนจริงเหรอพี่ ไม่มีใครคนเหรอ
ไม่มี
แล้วแล้วอยู่ยังไงกันนะ
เมื่อวานคนเดียวเลยดีกว่าเมื่อวาน โอ บี ไม่มีเลยครับผมพี่ตั้มไม่มาตาวไม่มา
กล้องตัวเดียวได้บางที
เออกล้องตัวเดียวด้วยบางทีอ่ะ
โยกไปโยกมา
อย่างเอาอ่ะ
เอาเรื่อง
เมาเนี่ยโยกไปโยกมาโยกไปชัดสวิตโลโก้ปุ๊บเองแค่นั้นเองอ่ะ
เฮ้ยใครมา ป๊อปคอร์นอะคิมเหรอ
ก็เหมือนเดิมอะพี่แต่ว่าคนใหม่อ่ะมีคนใหม่ด้วย
ใครอะ
ไม่รู้ไม่รู้ชื่อครับ
เด็กใหม่อ่ะเหรอ
ครับ
แบงค์รบกวนหน่อยแบงค์เอ้ยเย้เสื้อ production ว่ะ
อ่ะ
เฮ้ยมีเสื้อใส่อะ
โอ้เสื้อ production ว่ะ โอ้สุดยอดเลยถ้าตอนผมอยู่ไม่มีวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ Commart ครั้งสุดท้าย
ใช่แล้วโอ้ยหัวไม่ได้สระ
ของน้อง มาหาน้องมาจากระยองเลยเนี่ย นั่นแน่
นี่เขาจะเลี้ยงชาด้วย
เออ
เหนื่อยมาก
อืมวันสุดท้ายแล้ว สู้ๆ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะ โบยบิน
<laughs>
จะใช้ชีวิตอิสระแล้ว กินอะไรดีอ่ะ
สวัสดีครับผม พี่หนิง ฝากช่องพี่หนิงด้วยนะครับผม
Anything นะคะ
เนี่ยนี่หนิงนะครับผม เออ stream เกมอ่ะ
ไม่น่านับถือเลยไม่น่า follow เลย
เพลงอะไรปะ พิธีกร
follow ด้วยนะคะ
พิธีกรในทีอันดับหนึ่งของประเทศครับผมเอ้ย ดูครับผม บอกให้เอาจอขึ้น ข้างบนก็ไม่ขึ้น very good ปุ๊บ
เอ้ยมาได้ไงเนี่ย
คนขายป๊อปคอร์นเออเอาแน่ อยากกินป๊อปคอร์นจังเลย
ทักทายยูทูบเบอร์หน่อยเร็ว
ทักทายยูทูบเบอร์สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่
เออ
โฉชัยล่า
โฉแชร์โลพี่
โฉแชร์โล
เออโฉแชร์โลเนี่ยเราอยู่กับ ใครอ่ะ น้องขิมและพี่วิทย์
ครับ
งาน Commart บูธ เจ บี มาเที่ยวหาน้อง หาน้องหาพี่หาน้อง นี่ทำอะไรครับเนี่ย
ขายฟิล์มค่ะวันนี้ มีหลายราคานะคะ อันนี้สี่วันนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ อยากให้พวกพี่ๆมามาติดฟิล์มที่บูธ เจ เอ บี ของเรานะคะ
คลิปนี้ลงอีกทีก็ Commart รอบหน้าครับ
กว่าจะตัดต่อใช่ไหม
<laughs> ใช่ เห็นบอกก็ไม่รู้
อ๋อทำช่อง YouTube นี่
เออ กาแฟไงพี่กาแฟ
อ๋อ เอาอะไรดีนะ
อันนี้ บอลสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างครับ
เงียบ
เยี่ยม
ไม่มีพี่โถแล้วไม่มีคนมาถ่ายรูป
เหรอจริงเหรอ สายฟ้าตาวอ่ะ
ลืมหนูไปแล้ว
น้องทำงานอยู่ตรงนู้นไง
อ๋อ ซื้อกาแฟเลี้ยงน้องๆ พี่ๆน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ V-log ของโฉแชร์โล บอกให้ยกจอขึ้นให้ยกจอขึ้น แล้วเป็นไงเป็นไง
แต่เวทีใหญ่ขึ้นนะพี่
อันนั้นน่ะ
บ๊ายบายพี่ โชคดี
ฮะ
ก่อย
อะไรนะ
โชคดีลาก่อย
เออโชคดีลาก่อยต้องงั้นดิวะ ชาวแกงชาวแกง เอายังไม่คุยนะฟ้า เดินไปแล้วเหรอ มันไม่สวยอะดิ
ฮะ ถ่ายอะไร
V-log ไง V-log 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 แหม สวัสดีครับน้องเนย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม น้องอะไรนะ
น้องเอ๋ยค่ะ
เนยพี่กูโนโตริ
อย่าลืมติดตามใช่ อย่าลืมติดตามเพลงใหม่พวกเราด้วยนะ เพลงชื่อว่าโลกความรักสีชม
เอา อ่ะน้องเนย
อ่ะแล้ว
ว่าไงคะ
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องเหรอ ทางทวิช เดี๋ยวนะทางทวิชใน
เออ
underscore ปิกุโรโตรินะคะ ถามพี่โชได้ พี่โชไปซับบ่อย
เออ
<laughs>
บูธอยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
โอเคฮะ
สองร้อยล้านไปกับวิบวับวิบวับก็ไม่นิดเอาอีกนิดครับนิดครับ วี ไอ พี อยู่ในกลุ่มพี่มีไม่มากแค่จะอยากไปวะโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านค่ะ
Bring that ass back like a boom.
까지 날 바꾸려 하지 마. 아니면 차라리 다른 사람 만나.
เปล่าบางคนเขาไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็นฉันผิดหรือเปล่าพี่กูมาแล้วแบบเนี้ยพี่กูก็เป็นแบบเนี้ยฉันมีเพื่อนพ้องของฉันที่รักตัวฉันที่เป็นแบบเนี้ยฉันขอแค่สักคนที่เข้าใจไม่ต้องถามว่าทำไมฉันต้องทำแบบเนี้ยฉันไม่ต้อง
<coughs> ตอนนี้ก็ออกมากำลังจะกลับ แล้วนะครับผมสรุป ไม่ได้ถ่ายพี่ตรงพิตตี้อะไรเลย เดินถ่าย น้องๆเพื่อนๆเปื่อยๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม รอบหน้า Commart น่าจะมีเดือนมีนามั้งมาใหม่ มาใหม่แม่งก็เหมือนเดิมอ่ะขายของเหมือนเดิมไม่มีอะไร bye เจอกันลิเปะ